ร่วมอนุโมทนาสาธุกับธัญญ่าร่วมสร้างมหาเจดีย์ 200 ล้านบาท รายได้จากการขายสร้อยข้อมือหินค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งดาราสาวสายบุญเลยทีเดียวค่ะสำหรับธัญญ่าธัญเรศ หลังจากเจ้าตัวได้นำรายได้ส่วนหนึ่ง จากการขายหินนายาสมทบทุนในการสร้างมหาเจดีย์มูลค่าถึง 200 ล้านบาทเลย โดยสร้างที่จังหวัดขอนแก่นงานนี้เจ้าตัวก็รีบชี้แจงว่าไม่ใช่เงินตัวเองเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ได้กัลยาณมิตรสายบุญที่ดี ช่วยกัน support เป็นสะพานบุญ หาเงินกันหลายช่องทาง โดยเธอนั้นได้ร่วมสร้างเจดีย์โดยเธอเผยว่าข้อมือนี้เป็นสร้อยหินที่เป็นรูปปี่เซียะตามความเชื่อในศาสตร์จีน ปี่เซียะนั้นเป็นสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยขจัดอาถรรพ์ทุกอย่าง คนจีนสมัยก่อนมักจะต้องมีติดตัวกันไว้หรือว่าติดบ้านเพื่อในการช่วยขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายนั่นเอง ว่ากันว่ามีพลังในการกำราบสิ่งชั่วร้าย ก่อนเธอนั้นก็บอกว่าเชื่อถึงพลังของหิน ช่วยปรับสมดุลอารมณ์เพิ่มพูนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยในด้านการพักผ่อนการนอนหลับได้ดีขึ้น ทั้งนี้สร้อยข้อมือหินนายาก็ทำมาจากหินแฟนทัมและหินอเมทิสที่ช่วยเรื่องของป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งนี้เจ้าตัวเองยืนยันว่าไม่ใช่การจูงใจให้คนหันมางมงายแต่อย่างใดค่ะ งานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทางด้านสาวธัญญ่าด้วยค่ะ